วิดีโอนี้สนับสนุนโดย วสุธากรุ๊ปและฟิล์มลามิน่า
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ไอออนติดดอแล้วก็ข้างหลังนะครับคือ BMW iX อันนี้เป็นxDrive 40 นะครับ เป็นแบตเตอรี่ที่เล็กกว่านิดหน่อยนะ เป็น 76.6 กิโลวัตต์ hour ที่ผมเคย test ก่อนนั้นเป็นสีแดง อันนั้นเป็น 111 กิโลวัตต์ hour คันนี้มันก็น่าจะเบากว่านะ แล้วก็อาจจะใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า แต่ว่าวิ่งได้ไม่ค่อยไกลเท่าอีกคันหนึ่งนั่นนะแต่ว่าผมก็จะ test ดูนะ ผมอยากจะรู้นะว่าคันนี้มันจะวิ่งได้ไกลพอๆกับ e-tron ตุ้ยไหม e-tron 55 นะ แล้วก็เรากำลังชาร์จรถถึง 100%นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ให้คุณดูก่อน เป็นยังไงข้างหน้า งามกว่า Beaver <laughs> แล้วก็ คันนี้ก็มี ล้อ 21 นิ้วนะครับเนี่ย Bridgestone Alenza อันนี้นะ เป็นพลาสติก อันนี้เป็นเหล็ก ก็แปลว่าล้อนี่เนี่ยแม็กนี่เนี่ยมันคงจะดีแบบ aerodynamic นะ ข้างหน้าเป็น 255 50 21 นิ้วนะครับ ข้างหลังเป็น255 50 20เหมือนกัน โอ้โอเค <laughs> แล้วก็ เช็คดู คันนี้นะ ก็มี แบบจัดเต็มเลยนะ ยาง เอ้ยไม่ใช่ยาง หนัง <laughs> เบาะหนัง ข้างหลังนี่ก็มี ที่ลากลูกพ่วงนะครับ เนี่ยมันอัตโนมัตินะ ถ้าเรากดปุ่มเนี่ย ยึบ มันก็จะออกมาเองเลย ลากได้ 2,500 กิโลนะ แล้วก็กดอีกทีหนึ่ง เฮ้ย กดเร็วไปไหม กดเร็วไปหน่อย โอเค ต้องกดอีกทีหนึ่ง อ่ะ ปิด เลิศนะ เนี่ยฮะฮะ แล้วก็ ภายในก็เป็นอย่างนี้นะ เหมือน iX คันอื่นนะครับ เบาะมันจะแบนหน่อย เนี่ย โอเค เข้าไปนั่งนี่ นี่มี Harman Kardon ด้วย นี่เรามี 98% ฮะ มันหาว่า เราต้องการอีก 17 นาทีเหรอกว่าจะไปถึง 100% บางทีมันอาจจะเสร็จเร็วนะ ใช่ใช่ใช่คันนี้มันชอบเสร็จเร็วนะ โอเค เดี๋ยว plan ก็คือเราจะขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราจะขับไปทางเหนือเนี่ยแล้วไปมาจนถึงแบตเตอรี่เกือบถึงศูนย์ <laughs> แล้วก็ผมอยากจะรู้ว่าคันนี้อ่ะมันจะใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า e-tron ตุยคันโน้นไหม โอเค แล้วก็วันนี้นะครับ เราก็ต้องขับ 93 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เราใช้ efficient mode นะ ให้มันประหยัดไฟฟ้านะครับ แล้วก็เราก็ navigate ไปหา Rudshøgda ก่อนนะ รถก็กะว่าเราจะไปถึงนั่นแล้วก็เหลือ 71% มันอาจจะมากกว่านั้นนะ แล้วก็ตอนนี้นี่เราใช้ไฟฟ้า โอ้ 186 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร แต่ว่าเราลงดอยนิดหน่อยนะ แต่ว่าก่อนอื่นนะ เราจะเช็คน้ำหนักของรถนะ เราเชื่อที่มันเขียนใน เอกสารไม่ได้นะ เพราะว่ามันจะผิดทุกครั้งเลยนะ เราต้องเช็คน้ำหนักจริงๆนะของรถนะ หานี่เว้ยเฮ้ย CA แปลว่ามันต้อง calibrate มันรู้ โอเค เราต้อง test อีกทีหนึ่ง วันนี้ที่เมียวสเป็นยังไงอ่ะ โอ้ อันนี้นี่ perfect แล้วนะ เกือบจะไม่มีลมแล้วนะเนี่ยถุงลมนั่นนะ แล้วก็ข้างนอกก็ 17 องศาแบบสุดยอดแล้วเนี่ย เราเพิ่งจะกลับรถที่ รุดเชิกนะตอนนี้เรากำลังจะขับไปทางใต้นะ แล้วก็เราเหลือ 77% นะครับ แต่ว่าเนี่ยดูสิ เราใช้ไฟฟ้าแค่ 170 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร What <laughs> 170 นี่ถือว่าต่ำมากแล้วนะ ถ้าเทียบกับ e-tron ตุ้ยอ่ะ ฮะ แต่ว่าผมสังเกตอย่างนึงนะว่าขามาเนี่ยนะแดดมันส่องใส่หน้าเรานะ แต่ว่ามันไม่ร้อนเลยนะ ตอนแดดส่อง ฝั่งนี้ข้างหน้าก็เนี่ย มันไม่ได้ร้อนอ่ะแล้วเพราะว่าคันนี้อ่ะมันมี เขาเรียกอะไรนะ heat reflective window กระจกนี่นะมันมีอะไรที่มันบล็อกอินฟราเรดคล้ายๆฟิล์มแต่ว่ามาจากโรงงานเลยนะ มันก็ทำให้ถ้าวันไหนที่อากาศร้อนหรือว่ามีแดดแรงเหมือนวันนี้เนี่ยมันไม่ค่อยร้อนมากเนี่ยแค่ 17.5 องศา มันจะทำให้รถใช้ไฟฟ้าน้อยมากเลยที่จะต้องแบบ ทำงานกับแอร์น่ะ เพราะว่ามันเย็นสบายดีนะเนี่ย แล้วก็อันนี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่มันทำให้รถใช้ไฟฟ้าน้อยมากแหละ 170 แล้ว <laughs> เราคงต้องขับเกิน 400 กิโลเมตรวันนี้มั้ง โอเค ตอนนี้เราจะ test speakers นะ คันนี้น่าจะมี Harman Kardon ลำโพงนะ มันไม่ใช้Bowers Wilkins นะเหมือนอีกคันหนึ่งที่ผม test นั่นนะโอเค test ดู เปิดเพลง โอ้โห เคลียร์ดีแล้ว ผมจะใช้เพลงนี้ทุกครั้งเพราะว่า sample นี่มันดีมากเลย แล้วก็ผมใช้ wave file uncompressed wave file จาก USB แล้วผมก็ได้ยินว่า เสียงมันชัดดีเลยนะ มันโคตรชัด แต่ว่า มันฟังสบาย มันไม่ได้แหลมไปเหมือนบางคัน นี่นะ เสียงนี่นะ ดีมากเลย โอ้โห แล้วก็แบบ ได้ยินสเตอริโอ ดีเลยนะ ผมปิด surround ปิดทุกอย่างเลย ให้มันเป็น unprocessed ทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็ฟังแต่ pure โอ้ โอ้ฟังอย่างนี้สบายนะเดี๋ยว next track อันนี้มันจะ calm นะ cool chill หน่อย โอ้โห bass โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมากลับมากลับไปกลับไป โอเคโอเค skip กลับไป ฟังอีกทีหนึ่ง โอ้ สุดยอดเลยนะ โอ้โห เบสนี่มันจะแน่นดีเลยนะ แน่น แล้วก็ deep แต่ว่ามันไม่หลวม มันไม่หลวมหรอก ถ้าเป็นแบบ Tesla Model X หรือว่า Model 3 นะ subwoofer มันอยู่ข้างหลังนะ หลายคันนะ subwoofer มันอยู่ท้ายหลัง แล้วมันจะทำให้ เบสมันไม่แน่น มันไม่แบบ tight เหมือนคันนี้อ่ะ คันนี้นี่แบบ นั่นอ่ะ แล้วก็ เนี่ย ถ้าเป็น Bowers Wilkins นะ ที่ยุโรปนะBowers Wilkins ราคาแค่ลำโพง speaker sound system นะ อีก 4,100 ยูโรนะ <laughs> โคตรแพงเลยถ้าไปคิดเป็นเงินไทยนี่เป็นแสนบาทเลยมั้งเนี่ย แต่ว่าคันนี้ที่มี Harman Kardon อ่ะ มันก็ยังใช้ได้ดีเลยนะ ผมก็ว่าโอเคอ่ะ ผมไม่ค่อยได้ยินว่ามันต่างกันนะ Harman Kardon กับ Bowers Wilkins นั่นน่ะ Bowers Wilkins มันอาจจะมี Note หรือ speaker ในนี้มัน <laughs> แต่ว่าผมว่ามันไม่คุ้มแล้วนะ ใช้ Bowers Wilkins คันนี้แหละดีแล้วอย่างเงี้ย ผมจะให้คะแนน 9 นะ 9 แล้วก็ 10 เป็นมากสุด 10 นี่มันจะต้องเป็น EQS ผมไม่รู้จำไม่ได้แล้วทำไม EQS มันโคตรดี แต่ว่าคันนี้นี่ก็สุดยอดเลย โอเค คันนี้อาจจะเป็น 9.5 ก็ได้นะอ่ะ 9.5 นะ เมื่อกี้นี่ตอนเราไปทางเหนือนะ มันไม่มีลมเลย แต่ว่าขากลับมันมีลมส่ง ก็แปลว่า <laughs> ตอนนี้อ่ะเราใช้ไฟฟ้า 166 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร มันที่นี่มันไม่แฟร์นะ <laughs> แต่ว่าเราจะแก้ยังไงได้อ่ะ ผมก็ว่า Teslabjorn บอกว่าไม่ต้องช่างมันช่างมันเถอะไม่ต้องแก้อะไรหรอก <laughs> เรากลับมาที่ Ionity นะแล้วก็เนี่ยปกติเราจะนับถึงวงเวียนเท่านั้นเราขับมาเลยอีกนิดหน่อยนะ แล้วก็ทุกทีนะมันจะเป็น 182 กิโลเมตร อันนี้เป็น 182.6 แปลว่า รถคันนี้มันวัดระยะทางเป๊ะเลยนะ แล้วก็เนี่ยมาถึงนี่เราใช้แค่ 167 วัตต์ต่อกิโลเมตร เดี๋ยวเราจะเข้าน้ำต้องการ pit stop นิดหน่อย เพราะว่าเรายังเหลืออีก 58%โอ้โห test นี่มันจะใช้เวลาโคตรนานเลยนะ แล้วก็เนี่ยมีฟีเจอร์เลิศอย่างนึงนะ ที่พวงมาลัยนะมันจะมี scroll wheel แล้วถ้าเรา scroll เราจะเห็นใน head up display มันจะมี list มีเพลงอะไรบ้างอ่ะ แล้วก็กด แล้วก็เปิดเพลงแล้วนะ โคตรเลิศเลยอ่ะ เราขับไปแล้วตั้ง 3 ชั่วโมงครึ่งแล้วนะตอนนี้นะ รถวิ่งไปได้318 กิโลเมตรแล้วนะครับ 170 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร โอเค มันขึ้นไปนิดหน่อยเพราะว่าตอนเย็นนี่นะอุณหภูมิมันเริ่มตกแล้วมันก็ใช้ไฟฟ้าเยอะขึ้นนิดหน่อย แต่ว่าเรายังเหลืออีก 24%นะ แล้วผมกะว่าเราอาจจะมีประมาณ 70.9 กิโลวัตต์อ r มันก็ใกล้สเปคนะที่เป็น 71 กิโลวัตต์อ r แต่ว่าคันนี้อาจจะวิ่งได้มากกว่า 400 กิโลเมตรแล้วล่ะโอ้โห โอเค ต้องขับไปอีกสัก 1 ชั่วโมงแล้วนะอ๋อสู้ๆ Alright, let's check the weight. Ooh. Front axle. 1220. The whole car. Wait, wait, wait. Wow. 2540. 180 kilograms less than the xDrive 50. เราใกล้จะจบแล้วนะ แล้วก็ไฟเต่าขึ้นแล้วครับ เราเหลือ 10%ไอ้10 กิโลเมตร 2%นะครับ แล้วก็เราอยู่ 4.9 กิโลเมตรจาก fast charge นะ แต่ว่า ตอนไฟเต่าขึ้นมันก็ หยุดคำนวณทุกอย่างแล้วว่าเราจะไปถึงเหลือกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะตอนนี้ผมก็ <laughs> ไม่แน่ใจว่าเราจะไปถึงไหมเนี่ย ก็ขอให้รถไม่ตายนะเนี่ย โอ้ถ้าไฟดับนี่ก็ต้องใช้เวลาอีกหลายชั่วโมงกว่าจะได้กลับไปที่ชาร์จนะ โอเค โอเค อ๋อ มาถึงแล้วก็เหลือ 1% โอเค น่ากลัวหน่อยนะ แต่ว่าตอนนี้คิดว่า safe แล้วนะ เรากลับมาที่ไอออนนะ ผมได้ชาร์จนิดหน่อยตอนนี้เราจะขับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็คราวนี้นะ เราต้องขับ 122 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แล้วก็เราก็ใช้ B mode นะ ตอนนี้ข้างนอกมันเริ่มเย็นหน่อยนะ 12.5 องศา แล้วก็ผมก็กะว่าเราจะขับ loop 66 กิโลเมตรไปทางเหนือนิดหน่อยแล้วก็กลับมาที่เดิมมันนะเราไม่ได้ขับเต็มหรอกนะ แต่ว่าผมว่านะ คันนี้อ่ะเก็บเสียงได้ดีมากเลยอ่ะโห ขับสบายดีเลยเนี่ย ผมก็ได้วัด มันเก็บเสียงดีแค่ไหนนะ มันจะเป็นพอๆกับ e-tron EQS กับ ES8 นะครับ ฮานี่บ่เฮ้ย เขาปิดอุโมงค์ข้างหนึ่งแปลว่าเราต้องขับช้า อันนี้มันจะทำให้ test มัน ไม่ถูกต้องนะ เราคงต้องขับไปเร็วขึ้นนิดหน่อยมั้ง โอเค มันไม่ได้ยาวนะเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่าผมก็ compensate แล้วก็ขับเร็วขึ้นอีก 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ จะ test ที่เหลือนั่นนะ มันก็จะยังไงมันก็ยาวหน่อยนะ 66 กิโลเมตรนะ แล้วก็ยังไง test อันนี้มันก็ไม่ได้เป๊ะ 100%มันจะมี บางอย่างที่มันไม่เหมือนกันทุกครั้งอ่ะแบบอากาศ ลมอุณหภูมิอะไรรถคันอื่นด้วยอ่ะก็ มันก็ อย่างนี้มันก็คงจะดีที่สุดแล้วนะ ใกล้ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ตอนแรกผมกะว่าจะกลับรถที่นี่นะ แต่ว่าเดี๋ยวจะขับไปอีกนิดหน่อยนะ มันจะได้ทำให้ที่เราขับช้ามันไม่ค่อยเป็นไรอ่ะ แล้วก็เนี่ย ตอนนี้นะ ไม่มีลมแล้วนะเนี่ย ก็ดี มันจะทำให้เราใช้ไฟฟ้าน้อยตอนเราขับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เรากำลังจะกลับแล้วนะ แล้วก็เนี่ย ตอนนี้นะเราใช้ไฟฟ้า 244 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร โคตรต่ำเลยอ่ะ ถ้าเทียบกับ e-tron นะ e-tron นี่ใช้ประมาณ 300 วัตต์เอาต่อกิโลเมตร <laughs> หาตอนเราขับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ โอเค เรากลับมาที่เดิมแล้วนะ แล้วก็เนี่ยตอนเราขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ เราใช้ไฟฟ้าน้อยมากเลยนะ 170 วัตต์เอาต่อกิโลเมตรนะมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย <laughs> คันนี้อ่ะมันเป็นรถใหญ่แล้วก็หนักด้วยนะ มันไม่น่าจะใช้ไฟฟ้าน้อยขนาดนี้อ่ะ แล้วก็เหมือนกันนะตอนเราขับ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็ใช้ไฟฟ้าน้อยเหมือนกันอ่ะ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะฮะแล้วผมก็กะแล้วว่าเรามี 70.5 กิโลวัตต์เอาแล้วก็ตามสเปคมันจะเป็น 71 กิโลวัตต์เอามันก็โอเค ก็พอพอๆกับสเปคกันนะมันจะเสียไปครึ่งกิโลวัตต์เอาเพราะว่ามันมี heat loss นิดหน่อยนะโอเค แต่ว่าเนี่ยถ้าเราเทียบนะกับคันอื่นนะที่มันไซส์พอๆกันนะ คันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าModel X Raven นะ แล้วก็ใครๆก็รู้ว่า Tesla แบบใช้ไฟฟ้าน้อยนะ แต่ว่าคันนี้ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่าModel X ถ้าเราขับ 90 ถ้าเราขับ 120 นี่โอเค มันใช้ไฟฟ้าน้อยมากกว่านิดหน่อย แต่ว่ามันก็พอๆกันนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเทียบกับ e-tron นะ e-tron นี่ไม่ได้เรื่องเลย เฮ้ย นี่หานี่เบยแต่ว่าคันนี้มันชอบ เอ้ยเอ้ยเปิดไฟเปิดไฟ มันชอบปิดไฟอ่ะ โอเค แต่ว่าทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เพราะว่า drag coefficient ของiX เป็น 0.25 ของ Model X เป็น 0.24 ใช่ มันก็น่าจะ เราก็เข้าใจทำไม Model X มันดีกว่าตอนเราขับเร็ว <laughs> เดี๋ยว โอเค แต่ว่า ซอฟต์แวร์นี่กับคันนี้นี่ ไม่ค่อยดีเลย บางอย่าง โอเค โอเค แต่ว่าถ้าเราเทียบกับ e-tron นะ drag coefficient ของ e-tron เป็น 0.28 0.28 กับ 0.25 มันต่างกันเยอะนะตอนเราขับเร็วอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ iX เนี่ยมันก็ใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า แล้วทำไมผมจะเทียบกับ e-tron ตลอดนะ เพราะว่าผมคิดว่าใครที่สนใจซื้อ BM iX เขาก็สนใจ Audi e-tron เหมือนกัน เพราะมันเป็นรถเยอรมัน มันก็เก็บเสียงได้ดี มันรู้สึกพรีเมียม มันเป็นแบบ feel ของรถเยอรมันนะครับ แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากจะซื้อ Model X อันนั้นนี่มันคงจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแคร์พรีเมียมหรือว่าอะไรเนี่ยเก็บเสียงเขาอยากจะได้ tech หรือว่ามันขับเร็วอะไรอย่างนั้นมากกว่านะครับ แล้วก็มีบางคนก็อยากจะซื้อ NIO ES8 แต่ว่า ES8 นี่มันเป็นรถจีนนะ มันก็รู้สึกมันก็พรีเมียมคล้ายๆเยอรมันตั้งหลายอย่างนะแล้วก็มีที่มากกว่านะ แต่ว่ามันก็ใช้ไฟฟ้าเยอะกว่านิดหน่อย แล้วก็ชาร์จช้าหน่อย แต่ว่าปัญหากับ ES8 นั่นนะคือ มันเป็นรถจีน แล้วก็ซอฟต์แวร์มันก็เป็นแบบ จีนจีนนั่นแหะประมาณนั้นแหะเขาน่าจะ delete จีนจีน <laughs> ทำให้มันเป็นคล้ายๆยุโรปมากกว่า แต่ว่าซอฟต์แวร์ของ BM ถ้าเราเคยชินมันก็โอเคนะเหมือน Audi ก็เหมือนกัน แต่ว่าถ้าผมต้องเลือกนะผมชอบซอฟต์แวร์ของ BM มากกว่านะครับ เพราะว่าผมเป็น Bimmerbjorn นะครับ <laughs> ก็เนี่ย แล้วก็ถ้าคุณต้องเลือกนะ ผมก็ว่าอย่าซื้อ e-tron เลยซื้อ BM iX ผมชอบ ผมประทับใจนะกับ iX เพราะว่าผมชอบรถที่มันใช้ไฟฟ้าน้อย แล้วก็ผมคิดว่าที่คันนี้มันใช้ไฟฟ้าน้อย มันอาจจะเป็นเพราะว่า BM เขาได้แบบ ทำมอเตอร์ใหม่ ผมได้ยินนะว่าเขาจะทำแบบมอเตอร์ที่มันใช้กับ i4 กับ iX นะมันเป็น รุ่นใหม่อะไรก็ไม่รู้ที่มันใช้ไฟฟ้าน้อย แล้วก็มีแรงเยอะแล้วก็น้ำหนักน้อยอะไรประมาณนี้มันเป็นแบบว่า Holy Grail of Motor นั่นนะแล้วก็ตอนผมขับ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนเราลงดอยเนี่ยผมก็ลองใส่แบบใส่เกียร์ว่างนะ neutral แล้วก็ไหลลงไปนะ แล้วคันนี้นะ ตอนมันลงดอยนะมันไหลแบบมันก็ แบบขับเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น แล้วก็ตอน มันดอยมันเสร็จแล้วนะ มันก็ยังจะไหลไปโคตรนานนะกว่ามันจะเริ่มแบบว่าช้าลงช้าลงอะ ถ้าเป็นคันอื่นนะ โดยเฉพาะe-tron หรือว่าอย่างเงี้ยนะ มันก็จะใช่ มันจะลงไปเร็วหน่อย แต่ว่ามันจะเบรกเร็วขึ้น คันนี้นี่มันแบบ ลอยไปไกลเลย ก็ผมก็สงสัยว่ามันคงจะเป็นเกี่ยวกับว่า drive train motor เขาเรียกอะไรนะ friction ใช่ friction ใน gearbox friction ใน motor กับทุกอย่างเนี่ยนะของBM เนี่ยนะมันคงจะดีนะ แล้วนั่นนะเพราะฉะนั้นนะตอนเราเทียบกันนะกับModel X ใช่ตอน Model X มันขับเร็ว มันก็ใช้ไฟฟ้าน้อย กว่าคันนี้ แต่ว่าตอนคันนี้ขับช้า มันใช้ไฟฟ้าน้อยกว่า Model X เลยมันดีขนาดนั้นเลยนะครับ ก็ <laughs> ผมคิดตั้งนานแล้วว่าเทสลาดีที่สุดตอนพูดถึงว่าใช้ไฟฟ้าน้อยสุด แต่ว่าตอนนี้ BM นี่ อือหือโอเค แต่ว่าผมไม่รู้ว่า นี่บอก ต้องทำยังไงจะเปิดไฟเหรอฮะไอ้ หยุด โอเค โอเค แต่ว่าโอเค ตอนนี้คุณก็ได้เห็นแล้วนะว่า iX เราจะเรียก iX 40นั่นนะมันดีแค่ไหน แต่ว่าผมยังไม่รู้ว่าที่เมือง Thai เขาจะขายไหม แต่ว่าถ้าคุณ มีโอกาสซื้อที่เมือง Thai นะ ผมก็แนะนำนะ ดีมากเลยนะ นอกจากซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์นี่ หยุดหยุด โอเค โอเค นั้นคงจะเป็นแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะ แล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ